สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับกัน Narutohero ในเกม Watch Dogs กันต่อเลยนะครับผม โอเคเราตอนนี้คือหลังจาก part ที่แล้วเราได้ฐานบัญชาการใหม่แล้วนะครับ หลังจากที่เราโมเทลเราโดนโจมตีเราต้องหนีมาหาฐานทัพใหม่ โอเค เราก็ไปลุยกับภารกิจ mission กันต่อเลยละกัน ขึ้นรถก่อน แอด ฮึบ ไปแล้วจ้า ปิดเพลงก่อน กันลิขสิทธิ์
CTOS network access.
ฉันต้องไปที่ CTOS Network นะครับ ไอ้สะพานขาด หมุนมา หมุนมา ที่จริงว่ายน้ำมาก็ได้นะ ถ้าเรื่องจริงครอบครัวมันจะมาได้นะ นี่ เยอะเฮ้ย โอ้โห ต้นไม้นี่แข็งแรงนะ กิ่งก้านแค่นี้ แต่ไม่เป็นไร Unbelievable โอเค นะหารถแจมๆกันดีกว่า รถนี้มันกากๆไงไม่รู้ เฮ้ยหานั้นดีกว่า เฮ้ย เรามาแลกรถกันหน่อย บีบแต่ทำไมเราจะขอยืมรถ รถนายสวยดี ขอหน่อยนะ thank you ไม่ต้องทอนะนั่นไง ฉันมีรถอยู่แล้ว นายวันวันไปแล้ว นายวันวันอย่าเพิ่งโทร
State your emergency, please.
เฮ้ย มันขอสายด่วนแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว อย่าเพิ่งโทร อย่า
Units initiating CTOS scan for suspect.
สแกนไปเถอะครับ ผมขับตรงตลอดไม่เจอหรอก <laughs> แหมคิดจะมาโทร อุตส่าห์ให้รถแล้วนะ เฮ้ยจะวายเฮ้ย โอ้โหดิบหลุดโค้งหลุดโค้งหลุดโค้ง โอ้โห ซอกแซกเยอะเหลือเกิน นี่ ที่ไหนวะเนี่ย ซอกแซกเยอะเกินไประวังคน ฆ่าคนอีกแล้ว ไม่ตั้งใจ คนมาขวางทางเดิน ตรงนี้เองเหรอ โอเค CTOS Control Center The What โอ้โหโอเค อันตรายอีกแล้ว ไอ เปิด ไม่มีอะไรพี่ ประตูมันเปิดเอง ประตูมันเปิดเอง เอ้ย
Do I look like I'm joking?
เก็บเก็บเก็บ เก็บครับไม่มีอะไร
I will shoot you!
พี่ มีลิฟต์อยู่ เฮ้ย อย่าสงสัยพี่ไม่มีอะไรครับผมแค่บังเอิญผ่านทางมา ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ ขึ้นที่สูงไว้ก่อน อู้ บังเกอร์ไว้ก่อนนี่ คาเมล่าแถวนี้มีไหม มี โอเค1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก ไอ้ตรงนี้มันมีกล้องอยู่กับตัว โอ้ยต้องหากาดแล้วพวก access code อีกแล้วเหรอเนี่ย แฟบ เฮ้ยอย่าเพิ่งผ่านไปสิ โอเค แฮกมาดาวน์โหลดเรียบร้อย โอเค โว้เยอะแฮะข้างล่างอื้อเลย โอเคเราต้องไปที่ CTOS Center มันอยู่ในไหนเนี่ยโอ้มันอยู่ข้างล่างด้วย ทำไงดีเนี่ย คิดหนักคิดหนัก ทำไงดีทำไงดี เฮ้ย โอ้โห ช่วยไม่ได้ กดซะเลย โทรศัพท์มา
Buddy, I'm not getting killed because of you.
รับสายหน่อย
Put it on silent. God, I hate this phone. I'm 2 seconds away from putting my foot through it.
เล่นให้หมด โอเคสงสัยกัน ละ
I saw movement. Moving to investigate.
โอเคคนเริ่มสนใจทางนู้นแล้ว โอเค โอ้โหแล้วตอนขาออกทำไงวะเนี่ย ห่วงตอนขาออก <laughs> ต้องปลดล็อกตรงนี้ให้ก่อนใช่ไหม นี่ไงโอเค แล้วก็มาปลดล็อกอันนี้ ได้แล้ว ชึบ โอเค แฮกไหนเนี่ย แฮกข้างนู้นหรือ เอ๊ะไม่ใช่ละ เอ้าเฮ้ย หลุดออกมาเหรอ เอ้า อะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้หลุดออกมาเหรอ งง เอามาครับไม่เป็นไรคนเราต้องงงกันได้ เดี๋ยว นึก โอเค มันต้องแฮ็กทางไหนวะเนี่ย อ๋อยังไงกล้องมา โอเคยังไง โอเค unlock เรียบร้อย Leave the area โอ้โหแม่ง ทำงานหยาบให้ตูอีกแล้ว แล้วตูจะไปไงวะ โอ้แม่เจ้า ปีนขึ้นไปไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะ กดล่อใหม่ ออกจากแอเรียนี่เหรอ เอาละ วิ่งแบบโตเกียวดิฟ มึงจะบ้า ให้กูออกไงวะ เมื่อกี้เหมือนจะหล่อนะครับ เอา ปีนได้ไหมเนี่ย ปีนไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย เอ้ยอุ้ย แม่งเอ้ย ทำไงดี ต้องจัดการนี่ก่อนโอ้ โอ้ยชิบหายแล้ว มันต้องปะทะกันแล้วใช่ไหมนะ ชิมิ ชิมิชิมิ โอ้โห เฮ้ยฉันไม่ชอบการตุ๋ยตูดไม่ชอบ ทำไงดี ทำไงดี ไม่อยากฆ่ารปภแต่ไม่มีทางเลือก แต่แรกดูว่าจะออกมาแบบสวยๆแล้วซะอีก ยิงกูโดนอีก มา เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว โหรู้งี้น่าฆ่าให้หมดเลย โอ้ เสียเวลาไม่น่าวิ่งบู๊เลย <laughs> อ่ะผ่านแล้วเหรอ โอเคผมขออัพดู skill point หน่อยแล้วกันนะ skill point มี8อันนี้ขับรถ อะไร Defender Driver ใช้เกรด2โอเคเดี๋ยว การ craft ของ Focus Boost IED IED คืออะไร ส่วนใหญ่ครับของผมไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะไม่รู้สิคือเป็นคนที่ขี้เกียจใช้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าอัพรถไว้หน่อยแล้วกันเพราะรู้สึกที่ผมทำภารกิจมา ไอ้ไล่ล่านี่มันจะนั่นทุกทีเลย โอเคเราไปหมวดของ hacking เป็นหลักดีกว่า อะไรนี่ แฮกตังวะโอ้แฮกตังเดี๋ยวค่อยได้ก็ได้แบตเตอรี่กันแบตเตอรี่กัน อันนี้หนึ่งบิสสะพาน เอาไว้เพื่อนหนีก่อนแล้วกันฮะ โอเค ไม่เอารถเนี้ยไม่เอาเรื่องมากนะครับผม <laughs> ยังเรื่องมากอีกอ่ะ โอเคเราไปภารกิจกันต่อเลย ตื้อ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 ขอยืมรถหน่อยเด้อเอาลงมา ไม่ต้องโทรหา911นะไม่เอา ไอ้นี่ดีแฮะไม่ยอมโทร บีบ
For the first time ever, the wind
มีการรายงานข่าวเรื่องเล่าเช้านี้กับสรย้วย
Thanks to Mayor Rushmore's.
ฮึบโดดข้าม โอ้ ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดแสดงว่าต้องมีเรื่องแน่ๆใช่ไหม จูลี่รีเจ็ต
Just so you know, you're off my grid and in the dark.
Rossi Fremont. I had such big hopes for this place. All that did was bring the gangs together under one roof. Loyalty to your neighborhood just became loyalty to your housing block.
What about everybody else?
They got in line or they got out.
โอ้โห เอา อีกแล้ว
I'm gonna take a look around, try and figure out what they've been up to.
นี่ข้าต้องเข้าไปในเขตแอเรียสีแดงอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก็พลาดท่าไปทีหนึ่งแล้วนะเนี่ย เอาแล้วไง
Damien's IP points somewhere in there. These guys are running the place like a fortress, never breaking alone. Okay.
เฮ้ยเดินตัวชิว ได้ไหมเนี่ย
Tap into their network, and we can get a look inside.
ผมเดินตัวชิวได้ไหมครับ มันจะทำอะไรแล้วบอกวะ เหมือนเขตมันเขตหวงห้ามไงไม่รู้
What's good, dog?
Hey yo what's up
Move on, fool.
แฮกก่อนแฮก ตัง
Viceroy's only, homie. You stupid or something?
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
I said get the fuck out of here.
ครับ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 กูเห็นปืนแล้วกูกลัวเลยครับครับครับโทษครับไอ้บ้าเอ้ยไม่มีปืนก็ไม่บอก นี่แน่กดแม่งเลย
Man, this ain't motherfucking Afghanistan.
เฮ้ยแมนมึงทำอะไรเนี่ย ตูมสมน้ำหน้าเอาปืนมาล่อตู เอ้ยอะไรแล้วก็ขับไปเซ่ คนกำลังทำภารกิจอยู่
Fucking dog.
fucking dog fucking dog ไปสิครับ กูสามไม่ยึดรถแล้วนะ ทำไงดีเนี่ย ไม่ใช่ลุงแซมซะด้วยดิ ปีนไม่ได้ด้วย ลุงแซมก็ค่ายเดียวกันกับ Ubisoft นะครับผม รู้สึกจะมีกรงโอ้ มีกรงไปหมดเลย โอเค แต่เราฆ่านายทวารได้แล้วนี่ เราก็ ฆ่านายทวารไปแล้วนะงั้นจะมาอีกเหรอ งั้นกูขอรถเป็นที่กำบังหน่อยแล้วกัน ไม่ไปดีนัก นี่แน่ เตรียมระเบิดซะ ตูม ตูม อ้าว ทำไมไม่ต้ม เอ้ย นี่ ตายซะ สวมวิญญาณลุงแซมหน่อยแล้วกัน มา ขอยืมที่กำบังรถหน่อย อ้าว ไอคนขับไม่อยู่นี่หว่า อ่ะ กดใหม่ นี่แน่ โอ้ fuck fuck อ๋อ ไม่ใช่ระเบิด ล่วง สมน้ำหน้า แฮกตังเลยนี่นะ เหลือกี่คนวะ นี่เขตแอเรียอันตรายมั้งเนี่ย ฆ่าให้หมดเลยดีกว่า ฮึบ มันอยู่ไหนมั้งเนี่ย จะได้ฆ่าเลย ง่ายดี แฮกก่อน เป็นพวกแฮกตังก่อนนะ มีโอกาสก็แฮก โอ้ยอยู่นู่นเหรอ ไกลจัง ไกลจริงด้วย เดี๋ยว จุ๊บจุ๊บ ค่อยๆครับ ค่อยๆ โอเค เสร็จ เฮ้ เฮนัก เฮนัก เฮ โอ้ มีสไนด้วย ดีดี เอา ว่าแล้วแหล่งเถื่อนจริงด้วยฮะแต่มีสไนลงมาด้วย แถวนี้มีคน รู้สึกว่าจะอยู่ตรงนั้นปกตึกตรงนั้นอีก เอาสิ มาสิ
That little shit can't be far.
ไกลเกินไปอ่ะ ยิงไม่ได้อ่ะ มาหน่อย โอ้โห ยิงโดนด้วยเฮ้ย โอเค ค่อยๆค่อยๆโอ้ เมื่อกี้มีคนเห็นตรงนี้แสดงว่ามัน อยู่แถวนี้เหรอ ใช่ป่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไอ้สองตัวนั้นมาแล้ว รอก่อนครับ รอก่อน เก็บทีละตัวแม่งเลย
He just popped one of us.
เอาสิ เหวอแล้วสิ เหวอแล้วสิ นี่ไง
God, what the?
<laughs> สบายเลยครับ ชอบปืนพกเฮ้ยชอบปืนเก็บเสียงจริงๆเลย ต้องจัดการศัตรูให้หมดก่อนดีกว่า เราจะได้ทำแบบสะดวกสบาย อยู่ตรงนั้นอีกสองมั้งใช่ป่ะ ค่อยๆดีกว่า ค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ มีกี่ตัวเนี่ย ใกล้เกินไปอ่ะไม่ใช่คนเปล่าวะ มองไม่ชัด หรือมันอยู่ในตึก สงสัยอยู่ในตึกแน่นอนเลย งั้นเราทำไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค โอเค นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ทำการแฮ็กตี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  โอเค อันที่หนึ่งเรียบร้อย งั้นเราไปอันนู้นก่อนดีกว่า วิ่งได้ไหมเนี่ย คงวิ่งได้แหละ แถวนี้ไม่มีไอเรียมัน ด้วย
What does it look like?
The Viceroys have disabled the CTOS around Rossi Fremont.
ไปตรงนู้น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 ต่อ
They got it completely rerouted.
ตรงนู้น เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
It's not just the CTOS that's offline. This whole area.
วิ่งครับ วิ่ง ครับ วิ่งวิ่งวิ่ง
These people. Feels like the aftermath of a war zone.
ตรงนี้มีระเบิด
That explains why Blume haven't fixed it.
แต่เราจัดการโดยการสอยไป เรียบร้อยอ่ะ
Blume has the money to deal with this.
อันต่อไป
Doesn't add up.
ชึบ สแกน อยากให้บ้านเรามีระบบอย่างนี้แบบให้รีบเจ๋งๆสักทีนะ จะได้เล่นเน็ตได้อะไรได้ดีขึ้น <laughs> ของเราสิยังแบบระบบเน็ตยังอืดยังกระเตาอยู่เลย ญี่ปุ่นนี่เขาเร็วความเร็วตั้ง50 เมกแน่ เพื่อนที่อยู่ที่นู่นบอกผมนะ โอเค เดี๋ยว นั่นไง ผมว่าแล้ว อยู่บนตึก เอ้า อยู่บนนั้น ระยะถึงไหมเนี่ย โอ้ยถึงด้วย โอเค เห็นแล้วอีกคนนึง โอ้ ชิวๆ ไปแบบชิวๆ เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ฆ่าคนแบบชิวๆ <laughs> ไม่โดนจับได้ ตีน โอเค The gate is open unlock the CTOS Tower โอเค เราต้องไป unlock CTOS Tower
Almost there.
ใกล้ถึงแล้วนะ
I'm thinking Chicago is seriously underestimating the Viceroys.
เอ้ยเราต้องไป ทางไหนเนี่ย
These guys know what they're doing.
ทางนี้อ่ะ ทางนี้อ่ะ
So things just got more complicated.
Yeah.
เห็นสายแล้ว เห็น สาย ดูสายเลยลงยาวๆหน่อย
Now I'm worried about what we'll find inside.
สายสีฟ้า เมื่อกี้เรา unlock ไป3ใช่ไหมฮะ เราก็ดูไปเรื่อยๆ เก็บโทรศัพท์ก่อน พกปืน เอาละ ลุย เสียงสนทนา ของอิรัก ใคร ประเทศอิรักเหรอ ไม่สนครับ แฮกนี่ก่อน ตืด โอเค รีบออก area นี้ ได้
All right, back to the bunker. Tap in and see what Rossi Fremont's hiding.
เปิด แล้วไปแล้วโว้ย ออกจาก area นี้ไม่ยากครับผมเพราะผมข้ามมันไปหมดแล้ว ขอให้โอ้ รถหรูรถหรูขอหน่อยขอหน่อย ไม่ต้องกรีด แค่ขอยืมเดี๋ยวเอามาคืนตอนไหนเท่านั้นเอง โอเครีบเดอะอารีนา เรียบร้อย โอเค ดับเครื่องก่อน
That should do it.
Yep, we are connected.
อ่ะฮะเรา connect เรียบร้อยแล้ว
You'll be able to peek into Rossi Fremont now.
Thank you for all of this.
ขอบใจมาก
You really came through.
Hey, I can't resist a good adventure. So I guess we're done.
No, I'm just getting started. I need to get in there, find some answers, and get my sister back.
And once you get your answers, what then?
โอ้ย อะไรสั่นอ๋อรถไฟรถไฟรถไฟ
Then I find out who did this, and I make sure they answer for it. Every single person involved in Lena's death. You still there?
Yeah, I'm here. Okay, I'll see you soon.
โอ้ผ่านแล้วครับเจอรี่ริก นี่ก็ประมาณ 21 นาทีแล้วนะเอาเป็นว่าในส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Watch Dogs part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสามารถกด Subscribe Like Share หรือกดไลค์แฟนเพจได้นะครับผมจะบีบแต่ทำไมเล่า <laughs> ไอ้ข้างหลังบีบแต่ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชนแม่งหนึ่งเทเนี่ยบีบแต่นัก